สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 4 เรื่องสถานการณ์ของโลกในคริสตศตวรรษที่ 21 เรื่องเศรษฐกิจ ดิฉันนางสาวรุ่งจิรา รัมพิทักษ์ชั้นม.5/9 ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐภัส เสนจันตะค่ะ
ดิฉันนางสาวชุติการคมคาย
และกับผมนายวงศกรวงศ์สวรรค์ครับ
เศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาเริ่มเกิดขึ้นกลางปี 2007 และเห็นผลอย่างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2008 บางครั้งเรียกว่าวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ เนื่องจากเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเริ่มเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา และส่งผลกระทบต่อเนื่องไปทั่วโลก บางครั้งเรียกวิกฤตซับไพรม์หรือวิกฤตหนี้ด้อยคุณภาพ เนื่องจากเกิดปัญหาการบริหารจัดการสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ผิดพลาด และผลของการกำกับดูแลกลุ่มวาณิชธนกิจไม่รัดกุม จนทำให้เกิดปัญหาขาดสภาพคล่องและคุกคามความมั่นคงของสถาบันการเงิน ทำให้บริษัทใหญ่หลายบริษัทในสหรัฐอเมริกาต้องล้มละลายปิดกิจการ และเกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจ ตั้งแต่ทศวรรษที่ 1930 ส่งผลให้อำนาจและความน่าเชื่อถือของสหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศตะวันตกลดลง
Wow!
โดยเฉพาะชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกาในฐานะผู้นำโลก มีหลายปัจจัยที่ก่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ สามารถสรุปได้ดังนี้ 1. การใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา 2. การบริหารจัดการสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์คุณภาพต่ำ และการเกิดหนี้สิน 3. การเก็งกำไรของกลุ่มวาณิชธนกิจหรือบริษัทเงินทุนในสหรัฐอเมริกา
เศรษฐกิจ คศ 2008 ใน คศ 2008 วิกฤตเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาได้ทวีความรุนแรง และส่งผลกระทบทั่วประเทศ และยังขยายไปทั่วโลก โดยเฉพาะสถาบันทางการเงินในยุโรปได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง รวมทั้งราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ตกต่ำอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่บริโภคน้ำมันปิโตรเลียมมากเป็นอันดับหนึ่งในโลก ลดการใช้น้ำมันจำนวนมาก ใน คศ 2009 วิกฤตเศรษฐกิจได้ขยายไปทั่วโลกอย่างรุนแรง ประเทศต่างๆ ล้วนได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ แม้กระทั่งประเทศจีนที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 20 ก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้เช่นกัน
การแฮมเบอร์เกอร์เป็นปัญหาที่เกิดจากซัพพลายคือลูกหนี้เงินกู้ที่มีเครดิตต่ำกว่าระดับมาตรฐานที่สถาบันการเงินกำหนดไว้ที่จะปล่อยให้กู้ได้ ซึ่งในกรณีเกิดจากปัญหาซัพพลายในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือสินเชื่อที่ปล่อยให้กู้ให้กับลูกหนี้ที่มีเครดิตทางการเงินต่ำกว่ามาตรฐาน โดยใช้อสังหาริมทรัพย์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน จนเกิดปัญหาลุกลาม ทำให้บริษัทเงินทุนยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาถึงกับล้มละลาย เนื่องจากลูกหนี้กลุ่มซับไพรม์สถาบันการเงินทั่วไปจะไม่ปล่อยกู้ จึงมีการตั้งบริษัทอิสระมาปล่อยกู้แทน ส่วนเงินที่บริษัทเหล่านั้นนำมาปล่อยกู้ก็ใช้วิธีออกตราสารหนี้แล้ว ใช้อสังหาริมทรัพย์ของลูกหนี้ค้ำประกัน ถ้าเกิดมีปัญหาลูกหนี้ผิดชำระหนี้ บริษัทเหล่านั้นก็จะขายอสังหาริมทรัพย์ของลูกหนี้เพื่อนำไปจ่ายคืนให้คนที่ซื้อตราสารหนี้ ธนาคารยึดทรัพย์ขายทอดตลาดแล้วเอาเงินมาจ่ายให้ผู้ฝากเงินหลายปีที่ผ่านมา สหรัฐอเมริกามีลูกหนี้ซับไพรม์เกิดขึ้นมากมาย เพราะราคาอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกับการขายตราสารหนี้ออกไปทั่วโลก พอมาปีที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเริ่มไม่ค่อยดี ลูกหนี้กลุ่มซับไพรม์เริ่มไม่จ่ายหนี้มากขึ้น
ปัญหาวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ ที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นในปี พ.ศ. 2551 หรือคริสตศักราช 2008 เนื่องจากความผิดพลาดของสหรัฐอเมริกาในการจัดสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์และการกำกับดูแลกลุ่มวานิชอย่างไม่รัดกุม จนเกิดปัญหาขาดสภาพคล่องและคุกคามความมั่นคงของสถาบันการเงิน ซึ่งแตกต่างจากวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี พ.ศ. 2540 ที่มีสาเหตุจากความผิดพลาดในการดำเนินนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนของไทยจนมีทุนสำรองระหว่างประเทศไม่เพียงพอ ประกอบกับสถาบันการเงินมีปัญหา
สาเหตุหลักของวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ 1. สหรัฐอเมริกามีทุนไหลเข้าไปในประเทศมากจนล้นออกไปในภาคอสังหาริมทรัพย์ เกิดฟองสบู่เก็งกำไรกันขึ้น ต้นเหตุที่ทำให้สหรัฐอเมริกามีต้นทุนไหลเข้ามามาก และได้ในราคาต่ำกว่าชาวโลกอื่น ก็เนื่องจากดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินหลัก ซึ่งเป็นที่เชื่อถือของชาวโลกมายาวนาน ปัจจุบันเงินดอลลาร์ไหลเวียนเป็นทุนและหนี้อยู่ในต่างประเทศเป็นจำนวนมหาศาล เมื่อสหรัฐใช้เงินคืนต้นและดอกเบี้ย ก็ทำได้ด้วยการพิมพ์ธนบัตรให้ แถมสหรัฐยังเป็นประเทศเดียวที่ทำให้ได้เพราะดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลก มีคนเรียกสิ่งนี้ว่า Exportation Privilege ของสหรัฐ อีกทั้งนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหลังเหตุการณ์ 9/11 และการที่มีทุนมากทำให้ช่วงเวลา 5-6 ปีก่อน ผู้คนในสหรัฐกู้เงินผ่อนบ้านกันได้ง่าย เกิดการเก็งกำไรจนเป็นฟองสบู่ราคาบ้าน ยัดเยียดให้กู้ทั้งไม่มีปัญญาผ่อนส่ง แต่ก็ไม่กลัวกันเพราะมั่นใจว่าราคาบ้านจะสูงขึ้นเรื่อยๆ กำไรจากราคาบ้านจะคุ้มครองดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย นักค้าเงินทั้งหลายรื่นเริงกับความร้อนแรงของธุรกิจ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ